ที่มาของคำว่าขนมจีน สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงเองนะคะ วันนี้อาจารย์มีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นจะถามทุกคนก่อนค่ะว่าใครชอบกินขนมจีนบ้าง ขนมจีนเป็นอาหารที่พบทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เป็นอาหารจานหลักที่อยู่คู่ในสังคมไทยมาช้านาน ภาคเหนือเรียกขนมเส้น ภาคอีสานเรียกข้าวปุ้น ภาคใต้เรียกขนมจีน และภาคกลางเรียกขนมจีน ทั้งนี้คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยรู้จักกันดีในชื่อขนมจีนค่ะ แม้จะเป็นอาหารที่คุ้นเคย แต่ยังมีหลายคนที่ไม่รู้ว่าขนมจีนมีที่มาอย่างไร และมีตอนไหนนะ เป็นอาหารไทยหรือเปล่า สอพลายน้อย นักเขียนประวัติศาสตร์ไทย ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ กล่าวถึงเรื่องราวของขนมจีนไว้ในหนังสือกระยานิทาน สารพัดเรื่องน่ารู้จากรอบๆสำรับ เล่าว่าในพระนครศรีอยุธยามีคลองหนึ่ง ชื่อคลองขนมจีน และอีกคลองหนึ่ง ชื่อคลองน้ำยา และในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง กรุงรัตนโกสินทร์ ปรากฏว่ามีการทำขนมจีนเลี้ยงกันเป็นการใหญ่ นั่นหมายถึงขนมจีนมีมานานแล้วนะ และคงนิยมกินกันมาก จนนำมาเรียกเป็นชื่อบ้านนามเมืองกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานปรากฏเรื่องการกินขนมจีน ในวรรณกรรมไทยเรื่องเสภาขุนช้างขุนแผน ตอนที่ 25 ตอนเจ้าล้านช้างถวายนางสร้อยทองแก่สมเด็จพระพันวษา ความว่า ถึงวังยับยั้งศาลาชัย วิเศษในยกโพชนามา เลี้ยงเป็นเหล่าเหล่าลาวคอยชี้ ข้าวเหนียวหักหลังดีไม่เมื่อยขา แจวห้าแจวหกยกออกมา ทั้งน้ำยาปลาคลุกขนมจีนพลัน เห็นไหมล่ะคะว่าขนมจีนมีมายาวนานแค่ไหน แต่เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมคะว่า ขนมจีนเป็นอาหารคาวเพราะต้องกินคู่กับน้ำยาต่างๆ แต่ทำไมเรียกขนม แล้วเกี่ยวอะไรกับประเทศจีน ถ้าจะคิดแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรมาก ชื่อขนมจีน คำก็น่าจะมาจากภาษาจีน หรืออาจจะเป็นอาหารหรือขนมของคนจีนมาก่อน แต่ เรื่องของวัฒนธรรมอาหารและเรื่องของภาษาต้องใช้ประจักษ์หลักฐานที่ลึกไปกว่านั้นค่ะ จากการสืบค้นบทความในฐานข้อมูลไทยศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรื่องเส้นหมี่ในวัฒนธรรมการกินของคนไทยกล่าวว่าอาหารประเภทเส้นอาจจะได้รับอิทธิพลจากประเทศจีนเนื่องจากมีวัฒนธรรมการนำเส้นหมี่มาประกอบอาหารในวัฒนธรรมไทยโดยการพบร่องรอยการบริโภคเส้นหมี่ในชุมชนชาวจีนที่อพยพมาตั้งรกรากในกรุงศรีอยุธยา แต่ ไม่ได้กล่าวถึงขนมจีนเลยนะ แล้วขนมจีนมาจากไหนล่ะ มาฟังคำตอบกันค่ะ สอไพรน้อย กล่าวว่า คำว่าขนมจีนน่าจะมาจากคำมอญซึ่งเรียกขนมจีนว่าขนมจิน คำว่าขนมหมายถึงแป้งที่จัดกันเป็นกลุ่มก้อน ส่วนคำว่าจินแปลว่าสุก สอดคล้องกับคำไทยคือข้าวหนม หมายถึง ข้าวที่นำมานวดให้เป็นแป้ง ภายหลังจึงกล่อนคำเรียกเป็นขนม ซึ่งไม่ได้มีความหมายที่หมายถึงขนมหวานอย่างที่เข้าใจในปัจจุบัน เช่นเดียวกับอาจารย์องค์บรรจุล อาจารย์ประจำสาขาวิชาท่องเที่ยว คณะวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒกล่าวในรายการประวัติศาสตร์นอกตำราว่า คนส่วนใหญ่เชื่อว่าขนมจีนเป็นวัฒนธรรมของคนมอญ เพราะว่าคนมอญอยู่ที่ไหนก็ปรากฏวัฒนธรรมขนมจีนอยู่ที่นั่น อย่างในพม่าที่มีคนมอญอาศัยอยู่ ปรากฏอาหารคล้ายๆขนมจีน เรียกมงฮินกา ที่แปลว่ามอญ และอาจารย์ยังให้ความคิดเห็นเช่นเดียวกับสอพลายน้อยว่าคำว่าขนอม แปลว่าแป้ง และจิน แปลว่าสุก สันนิษฐานว่าขั้นตอนการทำขนมจีนค่อนข้างยาวนานกว่าจะสุกได้ เมื่อสุกแล้วอาจจะเรียกกันว่าจินแล้ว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  หมายถึงสุกแล้วพร้อมกินนั่นเอง จึงเรียกกันว่าขนมจีน ต่อมาคนไทยเรียกเพี้ยนมาเป็นขนมจีน และอีกหนึ่งหลักฐานที่ทำให้เราเชื่อว่าขนมจีนไม่ใช่ของคนจีน เกิดขึ้นในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้สั่งให้ยกเลิกการกินขนมจีนในการทำบุญตรุษจีน แต่เปลี่ยนมาให้กินเกาเหลาแทน เนื่องจากกลัวว่าคนจะเข้าใจผิดว่าขนมจีนเป็นของคนจีน อย่างไรก็ตาม วัฒนธรรมการกินขนมจีนมีปรากฏอยู่หลายพื้นที่ในภูมิภาคอุษาคเนย์ ซึ่งเรื่องที่เล่าไปเป็นร่องรอยของการสืบค้นเรื่องขนมจีนของนักวิชาการ และไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร การกินขนมจีนก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารของคนไทยอย่างหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และแพร่หลายไปเรื่อยๆ เชื่อว่าจะเป็นอาหารยอดฮิตสำหรับใครอีกหลายคนไปอีกนาน และตอนนี้หากใครไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ไปกินขนมจีนกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ